สบายดีพี่น้องนี่ก็มาพบกับสองแสงดาวอีกแล้วสุกแล้วสุกแล้วแก๊สเบิดแก๊สแก๊สเบิดกำลังเป่าแก๊สเตารมมอนิชิส um ุกแล้ว อันนี้บนท่านได้ต้มสองตตงคูต้มไก่เก้าื้อ <lide> <petto> นีมอนีก้าวชิจักตัวนะครูประมาณท่นประมาณพันโตคนะพ่นกว่าตมือคนลายกระบอกกว่าอีได้กว่าแล้วัวกว่าเลยนาิกพันตเนาะไก่ในมือนี นอกจากนั้นมื้อนี้เพิ่นได้ยังมาแต่เก่าเป็นแลนเป็นยังบอกพอใจบอกเคยมาจะเกือคือว่าแต่เก่ามีแลนเลยว่ามีแลนบอกดีบ่อมีแลนเนาะปีนี้ก็เอาหนูเคยมากินแดนี่เงสำหรับสำหรับคณะหรือว่าเจ้ากวนเนาะเพิ่นได้แลนมากินเบิ่งเบิ้งเบิ้ง อ๋อตัวใหญ่บอนี้แหละพี่น้องชิบดินีเลยชิดอยู่ในนีประจาเลยเขากินตัวใหญ่แล้วเขากินตัวหน่อยนี่เบ่งโลดนี่ยอดโลดยอนะทักทักักทันทัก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 ทำทัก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 ทกทกทักทักักทักักทักทกัทักทกก ที่นี่ก็ทีมี่มูมูหน่อยเป็นบั้งมูหน่อยสองตัวก่อนไปนั้นยังมีไก่ดำปีนี้คนไลยชุดพี่น้องล่นออกมาหอดทุงนาแต่ก่อนสิบ่ปีไลายปนนี้ิปวันมีทางออกนาล่นออกมาปิทั้งนี้ยังมาท่านคั่วะะพี่น้องล่นออกทาถุงหายถุงนาพี่น้องปีนี้คนไลยชุดแล้วก็ขามาป่าก็ที่นี่ โซนนี้ก็น่าสิมีพูนอยู่ผูอยู่ในโซนในพี่น้องนี่คือการแสงดาวก็จะพาไปชมอ้าเราจอเดียวกันพ,พีน,น,น้องพูนบโซนตรงหน้าพี่น้องก็กระสีโบไปดอกไก่ข้าวหนอาอากาศก็ฮหอนเนี่พี่น้อง ซีทัวร์วิเบ้ดเนะาะแถวป่าไม้ทางนีกกำลังลงเหมาะวันนี้คนเยอะมากหลายสุดคนไลายเป็นพิเศษจนว่ามีห้างคาหันขายมาตั้งมาขายของทงน,นัหนก็มีอันนี้ก็ห้างขายโรตีพี่เนอะ

นี่ทําชมตําแน่นอนทุกคนสุดยอดของระบบสนีไคลลําจะมอเสียงใดจะมา น้องเจ้าจงสงสารขอเพืานมาให้จากนอมขวันจ่บอเบียนสีขอหายานส่งำเนื ตอนนี้ก็ยังรอเวลาเพิ่นเอาไก่ไปเต่าไปโฮมพี่น้องเพื่อสิเป็นการหมอ้อและการแก้ปลาไก่ยิงตามพี่น้องแสงดาวกับเจทาติดตามฮอดขั้นตอนนั่นจนจบพิธีไข้พี่น้องเข้ามาติดตามครับปึ่งรับชมได้อยู่ทั้งสองแสงดาวแชนแนลพี่น้นองอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปน,นี้แสงดาวก็จะจบคลิปอย่าลืมเข้ามากดติดตามทั้งสองแสงดาวแชนแนล จะได้ก็ตามพี่น้องคับมาเป็นกำลังใจให้ผู้ค้าอามราวนี้ขอกำคำว่าสตารไปดีกับเครื่องเสียงม้วนๆพี่น้องกับรถจิ๊บสีนุ่มนวลตากับเสียงม้วนๆพี่น้อง